เกือบเจ๊งถ้าไม่ได้มวลมหาน้ำใจ
อืมเป็นเอ่อเป็นเอ่อชาวอเมริกัน
อันนี้อ้าว ครับ
นะคะแต่ว่ามาแต่งงแต่งงานไงทำมาหากินที่พิษณุโลกนะคะ
ครับผมช่วงหัวค่ำของวันที่
ในใช่
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
จากพลังของโซเชียลมีเดียทำให้ร้านหมูกระทะขนาด สามสิบ โต๊ะเนี่ยหนาแน่นไปด้วยลูกค้าที่เห็นความตั้งใจทำมาหากินของนายมาตินและนางนภัสสร ดูยาเลสนะสองสามีภรรยาอเมริกันไทยที่ตัดสินใจเปิดร้านหมูกระทะขึ้นมาลงทุนไปนับล้านบาทแต่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาไม่มีลูกค้าเลย ไม่มีลูกค้าเข้าร้านบางวันเนี่ยไม่มีแม้แต่โต๊ะเดียวและกำลังจะแพ็คของปิดร้านกลับไปอเมริกาเนื่องจากหมดกำลังใจครับจอย
ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ค่ะทุกโต๊ะค่ะแล้วก็ทุกคนที่มารับประทานหมูกระทะที่ร้านต่างบอกเหตุผลนะคะไปในทางเดียวกันว่าทราบข้อมูลจาก Facebook ค่ะของผู้ที่ใช้ชื่อว่ามะเดี่ยว ดี เอส เอส ค่ะที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะและถูกสังคมออนไลน์แชร์ไปมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ ครั้งค่ะเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเนื่องจากข้อความดังกล่าวนั้นได้บอกเล่าเหตุผลแล้วก็เชิญชวนให้ชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะออกมาอุดหนุนแล้วก็ลองไปชิมร้านหมูกระทะที่ชื่อว่า Maki ค่ะเป็นการแสดงน้ำใจให้กำลังใจแก่เจ้าของร้านว่าอย่าได้ท้อถอยกับสิ่งที่เกิดขึ้นประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกขอเป็นกำลังใจให้และก็เชื่อว่าร้านนี้จะสามารถอยู่ต่อไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าลูกค้าบางคนเคยเห็นมาตินออกมายืนโบกเรียกลูกค้าให้เข้าร้านเกือบทุกวันค่ะ
แล้วนายมาตินก็ได้บอกว่าวันนี้มีความสุขมากจนตนเองนะร้องไห้ไปหลายครั้ง ที่เห็นถึงน้ำใจของชาวจังหวัดพิษณุโลกที่ใช้เฟซบุ๊กเป็นสื่อกลางชักชวนกันมาช่วยเหลืออุดหนุนร้านหมูกระทะของตนเองและภรรยาและผู้ที่ต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือมะเดี่ยวที่ใช้ Facebook บอกเล่าเรื่องราวของเขาไปยังประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกอันนี้เขาซึ้งน้ำใจเนี่ยน้ำใจคนไทยเมื่อรับรู้แล้วมะเดี่ยวก็เปรียบเสมือนเทวดามาโปรดและต่อจากนี้ไปพลังและแรงใจที่ได้รับจากทุกคนจะทำให้เขาและภรรยาไม่ย่อท้อจะตั้งใจทำมาหากินทำหมูกระทะให้อร่อยเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนอย่างแน่นอนเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะซึ่งนางนภัสสรนะคะบอกว่าวันนี้ตั้งตัวไม่ทันจริงๆนะคะของทุกอย่างหมดตั้งแต่ยังไม่หัวค่ำค่ะจนต้องไปหาซื้อมาเพิ่มอย่างเร่งด่วนต้องขออภัยลูกค้าที่ตั้งใจมารับประทานหมูกระทะที่ร้านเป็นอย่างมากนะคะเพราะไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการชักชวนผ่าน Facebook เพียงแค่ข้ามคืนจะทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ขึ้นมาได้ค่ะเพราะทุกวันที่ผ่านมาแทบไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยค่ะ
นี่นะครับนี่เป็นบรรยากาศในร้านหมูกระทะ Maki ค่ำคืนนี้เป็นภาพภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่ครั้งหนึ่งที่ประชาชนได้ออกมาร่วมกันสร้างกำลังใจให้แก่กันและกันอย่างล้นหลาม ในยามที่ท้อแท้ในเวลาที่หมดแรงโดยหวังเพียงแค่จะสามารถสร้างกำลังกายกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไปอย่าได้หมดหวังโอ้โหปรบมือปรบมือดังๆครับผมปรบมือให้ชาวพิษณุโลกแล้วก็คนที่เป็นเทวดามาโปรดนี่ด้วย
อืมน่ารักมากปรบมือค่ะให้ชาวพิษณุโลกนะคะ ค่ะตะกี้เตรียมปิดป้ายนี่เซ้งเช่าแล้วด้วยเห็นตะกี้นะคะ
มาเดียว ครับผม อ่าอ่า
อืมนะก็
ครับผม
ขอให้มีกำลังใจต่อไปนะคะ